ติ๊กทนไม่ไหวแล้วค่ะ บุกทวงลูกกลางโซเชียลเลยทีเดียว ทำเอาหัวอกคนเป็นแม่ทนไม่ได้ และไม่ขอทนอีกต่อไป เมื่อติ๊กกนิษฐรินได้โพสต์คลิปของลูกสาวอย่างน้องวิจิผ่านอินสตาแกรมพร้อมข้อความที่บอกว่าผ่านมา สิบ เดือนแต่พัฒนาการของลูกไม่พัฒนาเลย พร้อมกับทวงขอให้ลูกได้กลับคืนสู่อ้อมอกของคุณแม่แม่รักวิจินะลูก แม่คิดถึงลูกมาก ฝันดีนะคะลูก บางทีแม่ก็แอบร้องไห้คนเดียวบ่อยมาก เพราะคิดถึงลูกแทบขาดใจ จำคำแม่ไว้นะลูก ลูกจงภูมิใจที่เกิดเป็นลูกแม่ แม่จะอดทนรอเวลาที่เหมาะสม อยู่กับความเจ็บปวดต่อไป จนกว่าจะได้รับความเห็นใจ ได้นอนกอดลูก เด็กในวัยเดียวกันเขาพัฒนาไปไกลแล้ว ต้องเป็นลูกของเราหรอ ที่จะต้องรอให้เขาพัฒนาไปด้วยตัวเองตามวัยหรอคะจุดเริ่มต้นที่เลือกเดินทางผิด ทุกคนก็มีสิ่งที่เคยทำผิดพลาดเช่นกัน แต่ก็สามารถแก้ไขได้ถูกต้อง เคยมีคนพูดกับเราว่าเด็กพอถึงวัยของเขา เขาจะพูดตามวัยเอง เด็กไม่ต้องรอตามวัย แต่เราต้องมีวิธีการสอนพัฒนาการเด็กที่มีความรู้จริงแบบถูกวิธี หรือว่าเลี้ยงเป็นสอนเป็น หรืออาจจะเพราะว่าประสบการณ์สอนเด็กไม่ได้อย่างที่บอกนั่นเองค่ะ งานนี้เรียกได้ว่าก็น่าเห็นใจเธอเหมือนกัน ก็คงต้องรอติดตามกันค่ะ